สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการเรียนรู้ที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยนะ มาจากเชียงใหม่ครับ คือเขาเปลี่ยนงานศิลปะชิ้นเอกชิ้นหนึ่งให้กลายเป็นภารกิจสุดสร้างสรรค์สำหรับเด็กๆไปเลย ต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การบ้านวิชาศิลปะแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่มันคือการผจญภัยที่แบบท้าทายความคิดสร้างสรรค์กันแบบสุดๆ ไปเลย โอเคครับ นั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย นั่นก็คือภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของศิลปะล้านนาเลยนะ ภาพปู่ม่านย่าม่าน หรือที่หลายคนรู้จักกันดีในชื่อ เสียงกระซิบแห่งรักนั่นเอง คือภาพนี้เนี่ยมันเป็นมากกว่าแค่ภาพวาดสวยๆแล้วครับ มันคือหัวใจของวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ ที่เขาบันทึกเรื่องราววิถีชีวิตเอาไว้หมดเลย ตั้งแต่ลวดลายบนผืนผ้า ไปจนถึงการแต่งกาย ทุกอย่างเนี่ยมันสะท้อนความรักความงามของชาวล้านนามาเป็นร้อยร้อยๆปีเลย และพอภาพวาดในตำนานภาพนี้เนี่ยกำลังจะเจอกับความท้าทายจากกาลเวลา ภารกิจครั้งสำคัญก็เลยเริ่มต้นขึ้นมาครับ เขาสร้างสถานการณ์จำลองขึ้นมาครับ ให้นักเรียนเนี่ยสวมบทบาทเป็นสล่าแต้มสีรุ่นจิ๋วหรือก็คือจิตรกรน้อยที่ได้รับภารกิจสำคัญมากๆ ก็คือการสืบสานตำนานภาพวาดนี้เอาไว้ และนี่แหละครับคือจุดที่ผมว่ามันพีคที่สุดเลย คือภารกิจนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ให้ลอกภาพตามต้นฉบับนะ แต่ต้องการให้เด็กๆเนี่ยใส่ชีวิต แล้วก็ใส่เรื่องราวใหม่ๆ ลงไปในภาพวาดระดับตำนานภาพนี้เลย เอาละครับ มาดูกันที่ภารกิจด่านแรกกันเลย ภารกิจนี้เน้นเรื่องของการสังเกตแบบใกล้ชิดล้วนๆ ในด่านนี้เนี่ยนะครับ จิตรกรน้อยของเราต้องแปลงร่างเป็นนักสืบกันก่อนเลย ต้องคอยสังเกตทุกรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในภาพให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผม ไปจนถึงท่าทางของตัวละคร แล้วก็ต้องวิเคราะห์องค์ประกอบศิลปะแบบล้านนาด้วยนะ แล้วก็ดูว่าไอ้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างพวกรอยสัก หรือว่าดอกไม้ที่ทัดหูเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่า อย่างอันเนี้ยน่าสนใจมากเลย คือต้องมองลึกลงไปในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เลยนะครับ อย่างเช่นพวกลวดลายรอยสักเนี่ย ซึ่งจริง ๆ แล้วมันบอกเล่าถึงวิถีชีวิตและความเชื่อในอดีตได้เยอะเลย อืม แล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆของการฝึกทักษะการสังเกตเลยนะ คือการมองเห็นความงามในลวดลายผ้าทอเนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เราได้อ่านเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่ซ่อนอยู่ข้างในนั่นแหละครับ โอเค หลังจากเป็นนักสืบกันแล้ว เราไปดูกันต่อที่ภารกิจต่อไปดีกว่า ว่าพอสังเกตเสร็จแล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่การสร้างสรรค์ได้ยังไง พอสังเกตแล้วก็มาถึงขั้นตอนของการตีความครับ ด่านนี้เนี่ยนะ ต้องใช้ทั้งจินตนาการแล้วก็ความเข้าอกเข้าใจเลย เพื่อที่จะอ่านอารมณ์จากสีหน้า แล้วก็แววตาของตัวละครในภาพให้ได้ว่า เอ๊ะ เขากำลังรู้สึกรักกันนะ เขินอาย หรือว่ากำลังหยอกล้อกันอยู่ แล้วจากนั้นก็สร้างบทสนทนาขึ้นมาใหม่ ที่สำคัญคือต้องเป็นภาษาคำเมืองด้วยนะ ซึ่งมันคือการเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมท้องถิ่นแบบลึกซึ้งสุดๆ ไปเลยครับ แล้วคำถามคือ เขากระซิบอะไรกันในยุคนี้ล่ะ นี่แหละครับ คือตัวอย่างความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเลย อาจจะชวนกันไปกินข้าวซอยไหม หรือบ่นเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กันอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะแค่เล่าเรื่องตลกๆให้กันฟังก็ได้ โห นี่คือการทำให้ประวัติศาสตร์มันมีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ เลย และแล้วก็มาถึงภารกิจสุดท้ายครับ ภารกิจที่ทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยจะถูกประกอบร่างขึ้นเป็นผลงานศิลปะชิ้นใหม่เอี่ยมเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาลงมือกันจริง ๆ แล้วครับ ในด่านนี้เนี่ยจิตรกรน้อยจะได้วาดภาพท่ากระซิบในตำนานด้วยฝีมือของตัวเองเลย ได้ฝึกทั้งทักษะการใช้สี earth tone แล้วก็การตัดเส้นให้คมชัดตามสไตล์จิตรกรรมไทย เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาแบบเต็มที่ไปเลย และนี่ก็คือผลลัพธ์ครับ โอ้โห มันน่าทึ่งมากนะ ภาพวาดปู่ม่านย่าม่านในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ที่แต่ละภาพเนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวใหม่ๆ ที่สะท้อนความคิด แล้วก็มุมมองของคนรุ่นใหม่ได้แบบยอดเยี่ยมไปเลย เอาละครับ ทีนี้เราลองมาเปิดม่านดูเบื้องหลังกันหน่อยดีกว่า ว่าไอ้ภารกิจที่มันดูสนุกสนุกแบบนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีหลักการทางการศึกษาที่ล้ำลึกอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอ๊ะ แล้วถ้าจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเนี่ย มันต้องใช้อัจฉริยภาพแบบไหนกันนะ คำถามนี้แหละครับที่จะนำเราไปสู่หัวใจของกิจกรรมทั้งหมด ที่จะบอกเราว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การวาดภาพระบายสีเยอะเลย ประเด็นสำคัญก็คืออย่างนี้ครับ กิจกรรมนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่คลาสศิลปะธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการประเมินที่ถูกออกแบบมาอย่างดีมากๆ โดยอิงตามทฤษฎีที่เรียกว่าพหุปัญญาหรือ multiple intelligences ของ Howard Gardner คือทฤษฎีเนี่ยเขาเชื่อว่าคนเราเนี่ยมีความสามารถที่มันหลากหลายมากนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านภาษา การมองเห็น การเข้าสังคม หรือแม้แต่การใช้ร่างกาย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนเป็นรูปแบบหนึ่งของความฉลาดทั้งนั้นเลยครับ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย พลังของแนวทางนี้ก็คือ การให้คุณค่ากับความสามารถที่มันหลากหลาย นอกเหนือไปจากทักษะทางวิชาการแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน ซึ่งมันให้ทำให้เด็กทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาแบบเต็มที่จริง อืม สไลด์นี้เห็นภาพชัดมากเลยครับ มันคือความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้แบบเก่าๆ ที่เน้นการท่องจำกับกิจกรรมนี้ที่เป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ๆ คือได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความเข้าใจ แล้วก็ความผูกพันที่ลึกซึ้งกว่ากันเยอะมาก ถ้าให้สรุปนะครับ ข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ วิธีการเรียนรู้แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้แค่ทำให้การเรียนมันสนุกขึ้นนะ แต่มันยังเชื่อมโยงคนรุ่นใหม่เข้ากับรากเหง้าของตัวเองด้วย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของสิ่งที่เรียกว่า Soft Power หรือพลังทางวัฒนธรรม คือการใช้มรดกของชาติมาสร้างแรงบันดาลใจ สร้างคุณค่าใหม่ๆขึ้นมา มันคือการอนุรักษ์ด้วยการเล่าเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่า มีเรื่องราวอะไรบ้างหรือเปล่า ที่มันซ่อนอยู่ในศิลปะของชุมชนรอบๆตัวเรา แล้วก็กำลังรอคอยให้ใครสักคนนำมาเล่าใหม่อีกครั้ง